ค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะคะคือเหรียญของพระธาตุแก้งกอยนะคะพลังสเคลล่าเป็นหินภูเขาไฟที่มีคุณสมบัติ เก็บพลังงานสเคลล่าอยู่ภายใต้โครงสร้างในระดับโมเลกุลที่เกาะกันค่ะมีคลื่นพลังงานในระดับที่เหมาะสมสำหรับร่างกายนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะทำบุญ 1,500 บาทจะได้เหรียญสเคลล่านะคะพลังสเคลล่าสีน้ำตาลนะคะส่งฟรีถึงบ้านค่ะนะคะแล้วก็จะมีเหรียญอีกนะคะนะคะก็เดี๋ยวให้ตากล้องของเราถือนะคะมีอีกเหรียญหนึ่งนะคะเป็นเหรียญสีดำนะคะอันนี้สีดำก็จะมีพลังสเกลล่าเช่นเดียวกันนะคะทำบุญ 1,000 บาทนะคะส่งฟรีถึงบ้านเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เหรียญนี้นะคะนะคะเหรียญนี้นะคะคุณตากล้องขานะคะเจอไหม นะคะเหรียญนี้นะคะ ไม่มีกรอบนะคะทำบุญ700 บาทส่งฟรีถึงบ้านนะคะส่งฟรีถึงบ้านเช่นเดียวกันค่ะสนใจติดต่อที่จะร่วมกันโมทนาทำบุญนะคะก็ 0823739319 ค่ะพระครูอมร ศีลวิสุทธิ์นะคะติดต่อได้ที่วัดพระธาตุแก้งกอยบ้านโนนคูนตำบลโนนคูนอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะ หลังจากเราได้นะคะพบปะพูดคุยกันไปแล้วนะคะหลายต่อหลายคลิปก็แล้วกันนะคะ แล้วก็เชิญชวนพี่น้องไปทำบุญนะคะในวันที่ 10 ธันวาคม 2554 ค่ะทำบุญผ้าป่านะคะถวายณวัดพระธาตุแก้งกอยนะคะบ้านโนนคูนตำบลโนนคูนนะคะอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็กำลังนะคะประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็วุ่นวายโอ้โหนะคะไม่ว่าจะเป็นหลายๆฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นสื่อสารมวลชน หรือว่าฝ่ายตรงข้ามกับทางรัฐบาลนะคะอย่างพรรคแมลงสาบก็คือพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละค่ะ ก็ออกมาตำหนิติเตียนรัฐบาลเยอะแยะก่ายกองไปหมดนะคะแต่ว่าไม่เคยตำหนินะคะคนของตัวเองก็คือไอ้ผู้ว่ากทมนะคะซึ่งมันก็ทำงานผิดพลาดเช่นเดียวกันนะคะจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะตำหนิใครนะคะว่า มันเป็นภัยธรรมชาตินะคะที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าคนสามารถที่จะหลีกเลี่ยงนะคะไม่ใช่ป้องกันนะคะป้องกันยังไงก็ค่อนข้างที่จะป้องกันลำบากแต่ว่าสามารถที่จะทำให้เสียหายความเสียหายนี้น้อยลงนะคะบรรเทาเบาบางกันได้นะคะก็ต้องมีการวางแผนนะคะ ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะไม่ใช่ว่าพอรัฐบาลเข้ามาเป็นรัฐบาลแค่เดือน2เดือนหรือไม่ถึง3เดือนอย่างนี้นะคะก็จะกระหน่ำ summer sale รัฐบาลยิ่งลักษณ์นายกยิ่งลักษณ์ขนาดนี้นะคะเป็นใครก็รู้สึกว่านะคะรู้สึกว่าโอ้โหเจ็บปวดน่าดูนะคะแล้วเวลาท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านแสดงอะไรออกไปนะคะแสดงอารมณ์นะคะท่านไม่เคยแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดนะคะเมื่อก่อนสมัยนายกสมัครสุนทรเวชนะคะพอนายกสมัคร พูดแบบพูดจาแบบตรงไปตรงมาหน่อยก็หาว่าหยาบคายพูดจาโอ้โหนะคะพูดจาก้าวร้าวอย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่าให้ท่านนะคะพอมาถึงสมัยท่านนายกสมชายท่านไม่พูดนะคะมันก็ว่าอีกนั่นแหละค่ะคือพูดมันก็ว่าไม่พูดมันก็ว่านะคะพอสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านเป็นผู้หญิงนะคะจริงๆแล้วท่านเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากถ้าผู้หญิงไม่เข้มแข็งนี่ไม่อาสามาเป็นนายกแน่นอนค่ะเพราะว่า นายกของประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรสลับซับซ้อนนะคะมันอยู่ภายใต้อำนาจมือที่มองไม่เห็นนะคะมืออัปรีจันไรที่คอยรังแกรัฐบาลที่มาจากประชาชนค่ะทำไมนะคะทำไมมันถึงได้ชอบรังแกรัฐบาลที่มาจากประชาชนเพราะว่าอะไรทราบไหมคะ เพราะว่ามันไม่อยากให้ประชาชนเข้มแข็งค่ะมันเลวนะคะมันอยากจะทำนาบนหลังคนนะคะมันก็เลวทรามต่ำช้ามันก็แกล้งให้เราเนี่ยได้มีการ เลือกตั้งนะคะพอเลือกตั้งเสร็จนะคะมันก็กระหน่ำ summer sale เรามันเดี๋ยวมันก็เอาทหารออกมายึดอำนาจนะคะ พอรัฐบาลของมันนะคะรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามทีนะคะจะเหี้ยแสนเหี้ยจะเลวแสนเลวนะคะจะคดโกงยังไงก็ตรวจสอบมันไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนขานะคะรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยมาจากประชาชนมันตรวจสอบกันได้นี่คะก็ตรวจสอบกันได้นี่คะพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะไป worry อะไรล่ะคะถ้ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เขาทำงานไม่ดีหรือว่าเขาคดเขาโกงเขาคอร์รัปชันคุณก็มีหน่วยตรวจสอบมีองค์กรเหี้ยๆของพวกไอ้คมช.ที่มันแต่งตั้งไว้เยอะเลยค่ะองค์กรมนุษย์สิทธิมนุษย์อะไรสยชนอะไรของมันไอ้กกต.กวนส้นตีนอะไรของมันไอ้ปปช.ไอ้สตง.อะไรเนี่ย นับว่ามาจากพวกมันทั้งสิ้นทั้งปวงค่ะไอ้องค์กรอุบาทชาติชั่วนี่นะคะมันมาจากนะคะมาจากผลผลิตของการ ยึดอำนาจนะคะ <coughs> ยึดอำนาจจากท่านนายกทักษิณโดยเฉพาะองค์กรศาลรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็คดีการเมืองอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นรัฐบาลที่มันมายึดอำนาจนะคะ มันไม่สามารถจะตรวจสอบมันได้เลยนะคะมันบอกงบลับงบลับไม่รู้ลับโคตรพ่อโคตรแม่อะไรของมันค่ะลับยังไงก็ไม่รู้ค่ะตรวจสอบมันไม่ได้นะคะมันคดโกงยังไงโอ้โหนะคะพอมันให้เราได้เลือกตั้งได้นะคะมันทำไงได้ทราบไหมคะมันมีเงินกันเยอะแยะเลยค่ะไอ้สนธิบุญยรัตกรินเหมือนกันค่ะมีเงินไปตั้งพรรคการเมืองแหมตอนนั้นมันบอกทักษิณโกงพรรคการเมืองนักการเมืองนี่โคตรโกงอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวแล้วมึงมาเป็นนักการเมืองทำแปะอะไรล่ะวะฮะ มึงมาเป็นทำไมไอ้สนธิแล้วมีคนเลือกมึงไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยตั้งพรรคมาทั้งพรรคได้อยู่คนเดียว นะคะอุ้ยตายนี่ถ้าเขาชอบเผด็จการอย่างมึงนี่นะมึงเอาคอมแบทมึงเอาปืนนี่นะมายึดอำนาจจากท่านนายกทักษิณไปเห็นเห็นกันอยู่ถึงแม้จะมีอีควายไอ้ควายตัวไหนก็ช่างที่ไปให้ดอกกุหลาบมึงนะไอ้ส้นตีนนะคะแต่พวกกูคนอีสานนี่นะคะ6 นาทีแล้วเหรอคะ6 นาทีเองนะคะหรืออีกประมาณ10 กว่านาทีนะคะ15 นาทีจะอัดให้เสร็จนะคะนี่ มึงเห็นว่าอีพวกสลิ่มเนี่ยอีพวกหน้าด้านอีพวกไอ้อะไรนะพวกพันธมิตรพันธมารที่มันปัญญาอ่อนเนี่ยมาชอบทหารเนี่ยนะคะออกมาใช้ปืนปฏิวัติเนี่ยออกมาใช้ปืนยึดอำนาจของนายกที่มาจากประชาชนมึงชอบนะแต่คนส่วนใหญ่เขาไม่ชอบมึงก็ดูสิคะประชามติของประชาชนถ้าเขาชอบนะคะเขาก็เลือกมึงแล้วสิเขาก็เลือกไอ้สนธิบุญยรัตน์ตกรินแล้วสิเดี๋ยวนี้เนี่ยเดินไปทางไหนมาไหนเนี่ยถามจริงอะหมามองเปล่าเนี่ยฮะหมาทักหรือเปล่าหมามองหรือเปล่าหมาก็ไม่มองค่ะเพราะว่ามันทำเหี้ยนะคะมันทำเหี้ยมันทำเลวนะคะ มันทำเหี้ยมันทำเลวก็คือประชาชนเนี่ย ก็เลยไม่เลือกมันเลยนะคะเอามาถึงนะคะมาถึงตำรวจบ้างนะคะตำรวจนะคะตำรวจก็คือทำเป็นว่าใจซื่อมือสะอาดโอ้ยเถนตรงเหลือเกินคุณอะไรนะคะคุณปุรชัยนะคะปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ค่ะโอ้โหนะคะก็มาเล่นการเมืองนะคะโจมตีนายกทักษิณอย่างโน้นอย่างนี้แล้วมาเล่นการเมืองแล้วเป็นไงคะมาเล่นการเมืองเล่นไงคะโอ้โหนะคะประชาชนก็ไม่เลือกค่ะได้ผู้แทนน้อยกว่าคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะนี่แหละค่ะประชาชนเขาบอกแล้วนะคะว่าเขาไม่ชอบพวกคุณ ถึงแม้คุณจะโปรโมตตัวคุณเองยังไงก็ตามทีนะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วประชาชนเป็นคนตัดสินใจเพราะฉะนั้นนะคะทหารหรือทหอยอะไรต่างๆนะคะที่จะออกมายึดอำนาจของนายกยิ่งลักษณ์นะอย่าคิดนะคะว่าประชาชนเขารู้ไม่ทันเดี๋ยวนี้เขารู้ทันแล้วค่ะพระสงฆ์องค์เจ้าก็เดือดร้อนไม่เว้นค่ะนะคะต้องออกมาช่วยนายกที่มาจากประชาชนนายกที่มาจากประชาธิปไตยเขาเลือกแล้ว15 ล้านคนคุณบอกว่าคนไทยมีเท่าไหร่นะคะ70 กว่าล้านนะคะ มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งเนี่ยคือ40 ล้าน40 ล้านกว่าๆนะคะแล้วเขาเลือกมา15 ล้านคุณบอกว่าไม่ถึงครึ่งแล้วไอ้เกินครึ่งนั่นเป็นอะไรพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคหน่อยพรรคนิดบางคนก็ไม่มาใช้สิทธิ์นะคะบางคนก็ อะไร ตามอัธยาศัยนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าเขาไม่ได้เลือกตั้งนะคะไม่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามามากที่สุดเขาจะได้เป็นรัฐบาลได้ยังไงนะคะก็ได้สสมากี่คนละคะ ได้สสมา 200 กว่าประมาณ260 กว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะถ้าพูดผิดก็ต้องขอประทานอภัยเพราะว่าตัวเลขบางทีเนี่ยดิฉันก็จะลืมไปนะคะแล้วคุณจะมาพูดว่าโอ้โหนะคะ ประชาชนเห็นด้วยแค่10 กว่าล้านคนเองผมอยู่ในส่วนนั้นส่วนนี้คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณอยู่ในส่วนนั้นส่วนนี้ของประชาชนคุณอยู่ในส่วนนั้นส่วนนี้คุณแน่ใจเหรอคุณพูดนี่คุณแน่ใจใช่ไหมคุณมั่นใจใช่ไหมว่าประชาชนคนที่เขาไม่ได้ออกมาใช้เนี่ยเขาจะไม่ชอบยิ่งลักษณ์บางทีพวกคุณอาจจะโกงคะแนนเข้าไปก็ได้ โกงไปกี่ล้านล่ะฮะโกงไปสักกี่ล้านทำไปสักกี่ล้านเพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้น อย่ามาโกหกกันอีกเลยค่ะอย่ามาเสแสร้งสร้างทำว่าเป็นคนดีมากๆนะคะเป็นคนดีนะคะเป็นคนดีที่ผีไม่เอาสิคะเป็นคนดีที่ชาวบ้านเขาไม่เลือกนะคะดีแบบนี้นะคะไม่ต้องมาดีเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องโฆษณาว่าตัวเองดีคุณดีหรือไม่ดีเนี่ยประชาชนเนี่ยนะคะ ประชาชนเนี่ยเขาจะเป็นคนตัดสินใจเองนะคะประชาชนเขารู้นะคะเขาตัดสินใจเองไม่ต้องกดค่ะไปเลยนะคะแหมพูดแล้วก็หมั่นไส้นะคะหมั่นไส้แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ตอนนี้นะคะว่า ไอ้พวกทำชั่วทำเลวนี่นะคะไม่นานนะคะ เราก็จะเห็นเองว่ามันเลวมันชั่วถึงแม้ว่ามันจะปิดบังกี่ชั้นตัวกี่ชั้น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  นะเขาก็รู้ไอ้คนดีนี่นะคะตามไปอยู่ที่ไหนนะคะจะหลบลี้หนีหน้าไปอยู่ที่ไหนด้วยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเขา พวกเราก็จะตามท่านกลับมานะก่อนจากกันวันนี้นะคะขอเชิญชวนนะคะ มากินมะขามด้วยกันนะคะมะขามเปรี้ยวนะคะ กับแจ่วบอง ถ้าง่วงนอน แซ่บหลายนะคะ <coughs> ในการของเรานี่นะคะ แล้ว2 นาทีเหรอคะ
11 นาที
11 นาที แบบสบายๆแต่ว่า โอ้โห มะขามหลวงพ่อเนี่ย เปรี้ยวมากค่ะ ไม่ไหวค่ะ คุณ พิธีกรชาย2 คนก็ พากันกลืนน้ำลาย นะคะ ก็ ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับนายก ที่เป็นสุภาพสตรีของเรานะคะ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ ตราบใดที่ยังไม่ได้รับความยุติธรรม คนเสื้อแดงยังไม่ได้รับความยุติธรรม ตราบใดที่รัฐบาลของเรายังงอนแง่นงอนแง่นอยู่อย่างนี้นะคะดิฉันนะคะก็จะขอ ต่อสู้กับพวกอำมาตย์ ชัดชั่ว อีพวกที่มันเข้ามาด่านะคะ โพสต์เข้ามามากๆเลยนะคะ อีคนไหนที่บอกว่าหน้าดิฉันนี่เหมือนส้นตีนนะคะ นี่มึงเอาหน้ามึงมาโชว์หน่อยสิมึงจะสวยวิเศษขนาดไหน มึงอาจจะแบบว่าปากเบี้ยวหรือปากแหว่งก็ได้นะคะ อีพวกนี้สงสัยพิการทางจิตนะคะ อโหสิให้นะคะ ไปทำบุญซะบ้างนะมึงอ่ะ จิตมึงจะได้สูงขึ้นนะคะงั้นวันนี้นะคะก็ต้องขอลาท่านผู้ชม ไปก่อนนะคะเดี๋ยววันหน้าเราพบกันใหม่แซ่บอีหลีเดอร์ค่ะ